สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะชวนทุกคนมาราดรดต้นมะเขือเทศนะคะ ใครที่ปลูกมะเขือเทศไว้กินเองนะคะ จะต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ ในช่วงที่ต้นมะเขือเทศของเพื่อนๆเริ่มติดดอกออกผลนะคะ เนี่ยค่ะเขาติดดอกแล้วนะคะ แล้วเขาก็ออกผลแล้วด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาออกผลแล้วนะ นี่ทั้งพวงแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ต่ายต้องขออภัยนะคะต่ายจำไม่ได้จริงๆว่ามะเขือเทศที่ปลูกเนี่ยเป็นพันธุ์อะไรนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นมะเขือเทศลูกท้อหรือว่าเป็นมะเขือเทศลูกเล็กๆทั่วไปที่เขาใส่ในส้มตำนะ ขออภัยจริงๆจำพันธุ์ไม่ได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาราดรดต้นมะเขือเทศที่ต่ายปลูกอยู่ในแปลงนี้นะคะ ทั้งแปลงเลย เยอะๆยาวๆดกๆแบบนี้เลย จริงๆใบเขาเยอะนะคะต่ายจะต้องมาหาเวลาตัดใบทิ้งนะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยขอพาเพื่อนๆราดรดต้นมะเขือเทศกันก่อนนะคะ วันนี้ต่ายมีน้ำซาวข้าวค่ะทุกคน น้ำซาวข้าวนะคะ ที่ได้เตรียมไว้ฮั่นเทมาเลยลูก เทใส่บัวรดน้ำมาเลยตรงนี้เลยนะคะ น้ำซาวข้าวที่ได้มาจากการหุงข้าวนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะทุกคน เทลงไปในบัวรดน้ำเลยนะคะ หลายคนบอกว่ามีน้ำซาวข้าวเท่านี้จะไปพอรดอะไร ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถเติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มนะคะ เปิดสายยางเลย เนี่ยต่ายก็เปิดสายยางนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มเลยนะคะ เพียงแค่เราไม่ทิ้งเท่านั้นเองน้ำซาวข้าวที่เราได้มาจากการหุงข้าวนะคะ ไม่ทิ้งนะ เนี่ยเอาน้ำเปล่าผสมไปเลยค่ะ พอแล้วลูก ปิดก๊อกเลย โอเค นี่เราผสมกันแล้วนะคะ น้ำเปล่ากับน้ำซาวข้าวนะคะ 2ตัวที่ต่ายใช้ควบคู่กันนะคะ แล้วอยากจะแนะนำทุกคนนะ ก็คือฮอร์โมนไข่แล้วก็ฮอร์โมนนมสดนะคะ 2ขวดนี้เลย เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งค่ะทุกคน เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะ ฮอร์โมนไข่นะคะ ใส่ไปเลย จะใส่เยอะหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงว่าแบบเยอะมากมายอะไรเนาะ ฮอร์โมนนมสดด้วยนะคะ หมดขวดเลยนะคะ เพราะต่ายมีขวดใหม่ที่ทำรอไว้แล้วนะคะ ฮอร์โมน2ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่าต่ายทำอย่างไรนะคะ เขามีต้นมะเขือเทศหลายต้นมากทั้งแปลงเลยนะคะ เราจะรดให้ทั่วถึงอย่างไรนะคะ ต่ายก็ทำแบบวิธีบ้านๆเลยนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วิธีการนะคะ ต่ายก็จะใช้บัวรดน้ำราดรดไปก่อนนะคะ ราดรดไปรอบแรกนะคะ แล้วค่อยเปิดสายยางราดรดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ทุกต้นเนี่ยได้รับฮอร์โมนไข่และฮอร์โมนนมสดเท่าๆกันเนาะ คือเราผสมมาเยอะตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ แล้วเราค่อยเปิดสายยางรดด้วยน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นการเจือจางไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาราดรดไปพร้อมๆกันเลยนะ ชึบ บัวรดน้ำนี้แต่จะใช้รดแค่ครั้งเดียวนะคะ หลังจากนั้นจะใช้เป็นสายยางแล้วนะคะ แล้วก็ย้อนกลับมา หมดพอดีนะคะ ก็จะรดประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะ ห้ามไปเปิดสายยางหน่อยลูก หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้สายยาง ราดรดนะคะ ซ้ำอีกทีหนึ่งค่ะ เปิดเลยลูก เนี่ยค่ะ ให้พวกฮอร์โมนต่างๆที่เรารดลงไปเนี่ยไม่กระจุกตัวนะคะ ให้เขาได้มีการกระจายทั่วๆนะ จับไอ้ขาตั้งกล้องให้หน่อยค่ะลี่ เดี๋ยวโดนสายยางล้มมาทางนี้ลูก จับไว้อยู่กับที่นะคะ เดี๋ยวสายยางมาโดน อย่าเพิ่งปิดลูก ปิดได้เลยครับ โอเค อ่ะ มากล้องนะคะ ในช่วงนี้ในคลิปอาจจะดูมืดๆหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นเวลาเย็นแล้วเนาะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวต่ายจะพาเดินดูนะคะ ว่าต่ายก็ทำแบบนี้ รดด้วยฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดนะคะ เจือจางกับน้ำซาวข้าว ราดรดให้ทุกต้นได้รับเท่าๆกัน แล้วเราก็มาเจือจางด้วยน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้จะพามาดูเลยนะคะ ว่ามะเขือเทศของเราเป็นอย่างไรนี่ค่ะ กองนี้นะคะ นี่3ลูกแล้วตรงนี้อีก4ลูกนะคะ ก็หลายจุดเลยนะ นี่ค่ะ มุมนี้ นี่ทางนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะคะ กระจุกนี้ด้วยนะคะ ยังไม่ได้เก็บผลผลิตนะคะ เขาก็เพิ่งจะออกลูกมาเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็มีบริเวณที่ออกดอกอีกนะคะ ยังไม่หมดเท่านี้ นี่ค่ะ มุมนี้ด้วยนะคะ พามาดูต้นมะเขือเทศนะคะ พามาดูผลผลิตค่ะ นี่นะคะ ข้างล่าง ด้านบนทางนี้นะคะ ใครที่ปลูกมะเขือเทศไว้กินเองนะคะ ทุกคน อย่าลืมนะคะว่าพอต้นเขาเริ่มเจริญเติบโตออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำอันดับแรกเลยก็คือใส่ปุ๋ยทุกๆ15วันนะคะ ในช่วงที่เขาเริ่มเจริญเติบโตนะ แล้วพอโตมาได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ต้องตัดใบเขาด้วย ใบไหนที่รกๆหรือติดดินจนเกินไป คือใกล้กับดินจนเกินไป เขาอาจจะนำพาเชื้อโรคเชื้อรามาสู่ต้นพืชของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบเคลียร์เขาออกนะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เพียบเลยนะคะ นี่ จุดนี้จุดนี้ พอตัดใบแล้วนะคะ ถ้าเราสังเกตเห็นว่าต้นมะเขือเทศที่เราปลูกเริ่มจะออกดอกเรารดเลยนะคะฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ควบคู่กันเลยนะคะรดเป็นประจำค่ะ เนี่ยนะคะ เขาก็จะให้ผลผลิตดีนะคะบำรุงดินบำรุงต้นพืชนะคะ ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ทุกคน ไอ้สองต้นที่ต่ายเคยปลูกนะที่เคยถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆดูหลายๆครั้งเนี่ยต่ายก็ทำแบบนี้นะคะแล้วก็มีการบำรุงด้วยปุ๋ยนะคะจะเอาเศษผักเศษเปลือกผลไม้เนี่ยตากแดดให้แห้งแล้วก็คลุกกันกับปุ๋ยขี้วัวนะคะปุ๋ยขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วนะคะแล้วก็เอามาใส่เติมทุกๆ15วันค่ะ ก็จะมีการใส่ปุ๋ยตลอดแม้ว่าเราจะรดด้วยฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดแล้วเนี่ยเราไม่ลืมอาหารหลักนะคะคือธาตุอาหารหลักของพืชคือไนโตรเจนเราจะไม่ลืมเติมไนโตรเจนให้กับพืชนะคะไม่ใช่ว่าใช้ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดอย่างเดียวแล้วก็ไม่เติมขี้วัวแล้วไม่ใช่นะคะก็ยังมีการเติมอยู่นะ เนี่ยแหละค่ะวันนี้ก็มาพาเพื่อนๆนะคะรดน้ำต้นมะเขือเทศนะคะใครมีน้ำซาวข้าวไม่ต้องทิ้งเลยนะคะใช้ในการรดราดพืชผักแล้วก็ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยไม่เฉพาะแค่มะเขือเทศมะเขือเปราะนะใช้ได้กับทุกชนิดเลยนะคะน้ำซาวข้าวมีประโยชน์มากไม่ต้องทิ้งเลยนะคะรดต้นพริกก็ได้พืชเกณฑ์ใบอย่างผักบุ้งกวางตุ้งคะน้าก็ได้นะคะหรือบางคนจะเอาไปรดพวกไม้ดอกไม้ประดับอโกนิมาบอนสีอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อนค่ะ ต้องขออภัยนะอาจจะดูมืดๆหน่อยนะคะในคลิปนี้นะมันเย็นแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ